พาร์กินสันเนี่ยครับเป็นโรคของความเสื่อมมีการผิดปกติของการเคลื่อนไหวมันเป็นโรคระยะยาวที่จะต้องวิ่งมาราธอนไปด้วยกันนะจะต้องดูแลกันไปยาวๆ
หมอโน้ตครับ ผมอยากทราบว่าโรคพาร์กินสันนะครับ คืออะไรเหรอครับ
พาร์กินสันเนี่ยครับเป็นโรคของความเสื่อมของสมองของระบบประสาทนะครับสาเหตุของมันเนี่ยมันมีปัญหาอยู่ที่สมองส่วน substantia nigra มันสร้างสารโดปามีนออกมาไม่เพียงพอมีการผิดปกติของการเคลื่อนไหวปัจจัยเสี่ยงของการเกิดพาร์กินสันเนี่ยมีสี่เรื่องด้วยกันเนื่องจากมันเป็นโรคของความเสื่อมนะครับสาเหตุแรกก็คืออายุนี่แหละเราพบว่าคนไข้ที่อายุเกินหกสิบปีขึ้นไปเนี่ยมีความเสี่ยงมากขึ้นอย่างที่สองก็คือเป็นเรื่องของสารเคมีกลุ่มพวกยาฆ่าหญ้าหรือว่ายาฆ่าแมลง
ครับ อืม อืม ครับ
อย่างที่สามก็คือมีการบาดเจ็บที่สมองได้รับความกระทบกระเทือนอย่างนักมวยสุดท้ายก็จะเป็นความเปลี่ยนแปลงหรือความผิดปกติของสารในสมองที่เป็นโปรตีนในสมองเองนะครับ
อืม
มีเยอะขึ้นแล้วเนี่ยมีโอกาสเกิดพาร์กินสันมากขึ้น
คนไข้ที่มาคลินิกที่ป่วยเป็นโรคพาร์กินสันครับ มีปัญหาการเคลื่อนไหวประมาณไหนบ้างครับ
การเคลื่อนไหวในพาร์กินสันที่ผิดปกติไปนะครับเราก็จะพบว่ามันมีอยู่สี่แบบอย่างแรกที่พบบ่อยสุดเลยทุกคนก็จะพูดพาร์กินสันปุ๊บคำแรกที่นึกถึงคือสั่นลักษณะสั่นที่เป็นพิเศษที่เป็นเฉพาะเจาะจงของเขาเนี่ยคือการสั่นสั่นตอนอยู่เฉยๆนี่แหละแต่บางคนที่เป็นการสั่นอีกแบบนึงจะสั่นตอนที่กำลังจะทำอะไรจดจ่อทำอะไรสักอย่างนึงจะสั่นเรื่องที่สองก็คือเรื่องของเกร็งมันจะมีลักษณะเฉพาะเหมือนกันที่เรียกว่า
อืม อืม
cogwheel rigidity เหมือนซี่เกวียนแบบขยับกึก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 อย่างนี้อันนี้ก็เป็นลักษณะเฉพาะตัวของความเกร็งแบบพาร์กินสันสามก็คือเคลื่อนไหวช้าเวลาจะเดินจะขยับอะไรเนี่ยมันจะมีความช้าของการเคลื่อนไหวแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะมีความไม่สมดุลทรงตัวได้ไม่ไม่
อืม อืม ครับ
stable มันก็มีสิทธิ์ที่จะล้มง่ายเดินแล้วจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนี่ก็เป็นข้อควรระวังเหมือนกันคร่าวๆการเคลื่อนไหวผิดปกติพาร์กินสันก็มีอยู่สี่แบบครับ
หมอโน้ตครับ ผมอยากสอบถามว่าผู้ป่วยพาร์กินสันนะครับ มีปัญหาการกลืน การกิน การสำลักบ่อยแค่ไหน แล้วการที่เป็นแบบนี้มีผลกระทบมากน้อยแค่ไหนกับชีวิตประจำวัน
สำหรับการกลืนในพาร์กินสันเนี่ยนะครับโอมเป็นปัญหาที่พบบ่อยนอกจากการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติบางคนจะคิดว่าพาร์กินสันก็คือสั่นนอกจากนั้นเนี่ยเรื่องการกลืนหรือการสำลักเนี่ย
ครับ
พบได้บ่อยมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการกลืนติดกลืนลำบากนะครับหรือว่าไอเวลาที่ดื่มน้ำหรือสำลักเวลาที่ดื่มน้ำ
อืม ครับ อืม
นะครับทั้งหมดนี้จะทำให้เขาไม่ค่อยอยากกลืนหรือรู้สึกกลืนได้ยากพอกลืนได้ยากเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปคือเขาก็กินได้น้อยกินได้น้อยก็จะมีความขาดสารอาหารตามมาอีกสุดท้ายก็นอกจากการกินได้น้อยขาดสารอาหารกลืนยากกลืนลำบากเนี่ยที่เรากลัวที่สุด
อืม ครับ
ก็คือเรื่องของการสำลักถ้าเกิดว่าเศษอาหารหรือว่าน้ำมันสำลักลงไปในทางเดินหายใจลงไปในปอดเนี่ยครับมันก็จะเกิดการติดเชื้อในทางเดินหายใจนะครับเกิดปอดอักเสบแล้วก็ทำให้เกิดการติดเชื้อไปถึงติดเชื้อในกระแสเลือดทำให้เสียชีวิตได้ถ้ามีวิธีป้องกันหรือมีตัวช่วยที่จะทำให้กลืนได้ง่ายขึ้น
ครับ อืม อืม
ก็จะเหมาะกับการใช้ชีวิตของคนไข้กลุ่มนี้ครับ
หมอโน้ตมีวิธียังไงบ้างสำหรับผู้ป่วยพาร์กินสันในเรื่องของการกินการกลืนหรือว่าเรื่องของโภชนาการเองก็ตาม
ที่คลินิกเราก็จะมีการประเมินเป็นรายบุคคลไปเลยนะครับว่าผู้ป่วยแต่ละรายแต่ละรายเนี่ยจำเป็นต้องใช้การช่วยเหลือขนาดไหนแล้วอาการของโรคเนี่ยเขาอยู่ในช่วงไหนซึ่งการประเมินเนี่ยบางทีก็ประเมินที่คลินิกเองได้หรือบางครั้งก็ต้องส่งไปใช้เครื่องมือพิเศษที่โรงพยาบาลนะครับที่คลินิกเราเนี่ยครับมีการฝึกกลืนโดยนักพูดนักโภชนาการนะครับแล้วก็มีนักกิจกรรมบำบัดนะครับทั้งหมดเนี่ยเขาก็จะช่วยกันในการฝึกผู้ป่วยในการกลืนให้ถูกต้องให้ให้กล้ามเนื้อมันสัมพันธ์กัน
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
ให้โอกาสที่จะเกิดการสำลักเนี่ยมันน้อยลงเมื่อกี้พูดถึงนักโภชนาการแล้วนอกจากเขาจะมาช่วยเรื่องการฝึกกลืนเนี่ยเขาจะปรับอาหารด้วยไม่ต้องกินทีละเยอะซึ่งมันจะเสี่ยงต่อการสำลัก
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็อาหารเนี่ยอาจจะเพิ่มความหนืดให้เขาด้วยสุดท้ายในคนไข้กลุ่มพาร์กินสันเนี่ยทุกคนจะมียาประจำตัวอยู่นะครับ
ครับ
อ่าแล้วก็อาจจะคุยกับคุณหมอเจ้าของไข้ว่าอาจจะมีการปรับเวลายาได้ไหมเพื่อที่จะให้
อืม
เวลาที่ยาออกฤทธิ์เนี่ยมันพอดีกันกับช่วงที่เขากินอาหารแล้วมันไม่กระทบกับการกลืนการกินของเขาหรืออาจจะช่วยทำให้การกลืนของเขาดีขึ้นประมาณนี้ครับที่เราทำกันที่คลินิก
จากประสบการณ์ของหมอโน้ตนะครับอยากให้เล่าความประทับใจสำหรับคนไข้ที่มีที่เป็นปัญหาโรคพาร์กินสันให้ฟังสักนิดหนึ่งนะครับ
ครับ เป็นเป็นคนไข้อายุประมาณหกสิบกว่าปีเกษียณแล้วเป็นคุณครูนะครับ
ครับ อ่า อ่าครับ
คุณครูเนี่ยเริ่มมีอาการเดินช้าแล้วก็มีอาการสั่น
อืม
สั่นเหมือนพาร์กินสันที่เราเห็นในในตำราเลยครับเขาก็เริ่มมาฝึกการเคลื่อนไหวเพราะว่าญาติๆก็รู้สึกว่าอยากจะให้เดินได้ดีขึ้นแต่ว่าก็มีปัญหาเรื่องการกลืนนี่แหละพอเราเริ่มฝึกฝึกกลืนฝึกพูดแล้วก็รายเนี้ยได้ยาที่ค่อนข้างต่อเนื่องแล้วก็เราก็มียาเสริมบางตัวด้วยนะครับอาการก็ดีขึ้นเลยรวมกับญาติๆเนี่ยดูแลดีมากจนเดิมเนี่ยเขาเขียนหนังสือไม่ได้ตอนนี้ก็สามารถจดจ่อแล้วก็เขียนได้อาจจะไม่ได้สวยแต่ว่าพอจะอ่านเป็นคำได้แล้วจริงๆก็เป็นความประทับใจแล้วจริงๆคนไข้ก็
อืม อืม ครับ ครับ
happy ญาติก็ happy เราก็รู้สึกว่าเออเราประสบความสำเร็จในการที่จะทำให้คนไข้คนหนึ่งเนี่ยได้กลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมได้อีกครั้งหนึ่ง
สุดท้ายแล้วครับหมอโน้ตอยากให้ฝากให้กำลังใจถึงคนที่ป่วยเป็นโรคพาร์กินสันรวมถึงผู้ดูแลคนที่ป่วยเป็นโรคพาร์กินสันด้วย
จริงๆอยากจะให้กำลังใจครับแล้วก็อยากจะฝากว่าเขาก็คือเขาคนเดิมนั่นแหละเขาก็ยังมีความคิดมีศักยภาพเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าด้วยร่างกายด้วยสารสื่อประสาทอ่ะมันทำให้เขาแสดงศักยภาพเขาออกมาได้ไม่เต็มที่แต่ความเก่งความฉลาดความสามารถทุกอย่างยังมีอยู่
อืม ครับ อืม อืม ยังอยู่
ก็ให้เรารักเขาเคารพเขาเหมือนที่เขาเคยเป็นถึงแม้ว่าตอนนี้จะแสดงศักยภาพออกมาได้ไม่เต็มที่นักแต่ว่าการให้กำลังใจกันและกันและช่วยเหลือกันไปเรื่อยๆเนี่ยอย่างน้อยมันชะลอช่วงที่จะแย่มันเป็นโรคระยะยาวที่จะต้องวิ่งมาราธอนไปด้วยกันนะจะต้องดูแลกันไปยาวๆเพราะฉะนั้นก็ถ้าเรารักกันมันจะทำให้ผลการดูแลดีกว่า
อืม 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 ก็อยากจะให้กำลังใจเนาะ แล้วก็อย่าเพิ่งหมดหวัง คนดูแลก็ตามนะครับ อยากให้เข้าใจ ส่วนตัวผู้ป่วยเองเนี่ย ก็ยังมีความหวังที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม หรือว่าดีขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับ